바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 오늘만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 看着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能让你的心？
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ สองห้าหกแปด ครั้งนี้เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวยุโรปครับ ก็ไปสามประเทศนะครับ ไปฮังการี ออสเตรีย แล้วก็เช็กนะครับ ไป สิบ วัน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ ครั้งนี้เราไปด้วยกัน แปด คนนะครับ เรานั่งกาตาร์แอร์เวย์สนะครับ ไปลงที่ทรานสิตที่โดฮาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ต่อเครื่องไปที่บูดาเปสต์นะครับ
思念一起有光，我只能暗中目送，别的情爱。
ตอนนี้ก็ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับ เรา boarding ละ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นเครื่องกัน On board Qatar Airways นะ
避难所装进我心窝，Baby you，让爱在朦胧，跟着心跳又想触碰到你心里的面孔。Baby you，让爱在。
Welcome to Doha ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสนามบินโดฮาแล้วนะครับ ประเทศกาตาร์ ก็ใช้เวลาบินประมาณ หก ชั่วโมงกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะทรานสิตไป ใช้เวลา ครับ ตอนนี้เราออกมานะครับ มาสนามบินแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดู gate ก่อนว่าเราอยู่ gate ไหนนะครับ ดู modern มากเลยนะครับ โดฮา ตอนนี้ตีห้าครึ่ง แต่ดูแดดดิ นี่แดดออกแล้วนะ ตีห้าครึ่งที่นี่
快触动，再翻涌，怎么你不懂？Baby you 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 yeah, you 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 yeah. 바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 오늘만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 当我手代替你的肩，时间请放慢一点，是永远陪在你身边，记录你每个笑脸。你的长发，哦，虽然丰富，我的脸，暧昧的气息在危险，我自己红了脸。오늘은 안 된다고 말하지 마. 오늘만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 먹고 싶어도 참으라고 하지 마. Baby you, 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 you.
Welcome to Budapest นะครับ จ้า เรานั่งเครื่องจากโดฮามาห้าชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบูดาเปสต์เรียบร้อยแล้วนะครับ อากาศข้างนอกก็ประมาณ สิบแปด องศา ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่า เราเดินมาเมื่อกี้นะครับผมก็ถึงตมเลย แล้วก็คนไม่มีมีลำเราลำเดียว แล้วก็เร็วมาก ไม่ถามสักคำนะครับ ตอนนี้ก็เอ่อมาที่สายพานละ มาเอากระเป๋าของเราสายพานหนึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋ากัน คนน้อยมาก แล้วก็สนามบินเล็กนะครับ บูดาเปสต์ อืม ไม่แน่ใจว่าทำไมอย่างนี้ หรือว่ามันก็คือ คือแค่นี้ เป็นสนามบินเล็กมาก อืม และนี่ก็คือไฟเรา ที่ลงมาเนี่ยมีแต่ไฟเราแค่นั้นเอง ไม่มีไฟอื่นเลยนะครับ ยื่นพาสปอร์ตปุ๊บ สแกนนิ้ว สี่นิ้ว แล้วก็ไป สแตมป์จบ ไม่ถามสักคำ โอเค เดี๋ยวเรารับกระเป๋าก่อนนะครับ ตอนนี้เราซื้อตั๋วรถบัสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คนละ สองพันสองร้อย เงินฮังการีนะครับ ไม่รับเงินยูโร เราจะขึ้นบัส หนึ่งร้อย อี ไปลงป้ายสุดท้ายนะครับ ไปโรงแรมกัน น่าจะประมาณ สี่สิบ นาทีเรามาถึงในเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้เรานั่งรถบัส หนึ่งร้อย อี จากสนามบินประมาณ สามสิบ กว่านาที เรามาลงป้ายที่ สี่ คือป้ายสุดท้ายนะครับ แล้วเราก็จะเดินไปที่พักเรา ที่พักเราอยู่ในเมืองเลยครับ ตอนนี้เราก็จะเดินไป ร้อยกว่าเมตรเอง ที่พักเราทำเลดีมาก คนเยอะ
Elastic hours, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink.
So hold on tight to now, 'cause time will wait for you. This elastic flow, each second's precious true.
Love with you, love with you, feels so true, feels so new. Love with you, love with you, every moment just me and you.
นี่เราเข้ามาคน เอ่อ ทางระหว่างทางนะครับ เป็นโรงโอเปร่า นะครับ เปิดทำการจริงนะครับ มีคนเข้าไปดูโอเปร่าด้วย นะครับ ก็สถานที่โอเปร่าก็คือดังสำหรับที่นี่นะครับ ข้างในก็ตกแต่งสวยงาม
Every day is shining bright. In your eyes I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars. With you, I can go so far. Every day shining bright.
เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ มาอยู่ริมน้ำแล้ว ข้างหน้าเราคือบูดาคาสเซิล ซึ่งเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะขึ้นไปชมกัน นะครับ เป็น ปราสาทเก่านะครับ มีทั้งโบสถ์แล้วก็ เอ่อ เป็นปราสาทนะครับ แล้วก็แน่นอนนี่ เชนบริดจ์ สะพานชื่อดังของที่นี่ ริมน้ำ บรรยากาศในเมือง ชิลๆ
Love with you, love with you, feels so true, feels so new. Love with you, love with you, every moment just me and you. Every day is shining bright. In your eyes I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars. With you I can go so far.